ข่าวประจำรายการวันนี้ ผมขอจับข่าว สภาล่ม เมื่อวานนี้ครับ หนังสือพิมพ์มติชน และอีกหลายฉบับพาดหัวเหมือนกันแต่เอาฉบับเดียวพอ กลุ่มผู้กองฝ่ายค้าน ไม่โชว์ตนสภาวุ่น ล่มรัวหนที่สิบหก มันล่มมากี่ครั้งไม่อยากจำแล้ว แต่สรุปได้ว่า กลไกของระบบรัฐสภาภายใต้การบริหารของนายประยุทธ์ไปไม่ได้แล้ว ซึ่งไปไม่ได้มานานแล้วที่ผมคุยกับท่าน ภาวะการอย่างนี้การที่คุณประยุทธ์ยังดื้อรั้นอยู่เนี่ย มีแต่ตายกับตาย หนังสือพิมพ์ที่ผมให้ท่านดูนี้ พาดหัวข้างบนกรมสมเด็จพระเทพเสด็จจีนเปิดโอลิมปิกยิ่งใหญ่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการอวยกันเต็มที่ ทั้งทั้งที่ความจริงเนี่ยสื่อต้องพูดถึงด้วย ว่าการที่ พระเทพไปเปิดที่ปักกิ่งนั้นเนี่ยอยู่ในกระแสที่เขากำลังต่อต้าน โลกตะวันตกต่อต้าน กีฬาโอลิมปิกจีนนะครับ ท่านท่านอาจจะได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ ผมได้พูดกับท่านไปแล้ว ในคลิปเมื่อเมื่อวันพฤหัส ไปเปิดดูประสานเพื่อจะเติมเต็มข่าวสารนะครับ นี่คือการลงข่าวแบบประเทศไทยฮะในไทยเนี่ยไม่พูดความจริงกันเลยพูด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สมเด็จพระเทพไปจีนใช่ครับ แต่ไม่ได้ ไปเพียงแค่ ประสานสัมพันธ์ครับแต่กำลังไป ก่อปัญหารูปธรรมที่ทำให้ตะวันตกเขามองปัญหาแล้วนี่คือปัญหาใหญ่ ที่ เดินทางไปร่วมครั้งนี้เพราะประเด็นที่เขาโต้แย้งกันนี้เรื่องสิทธิมนุษยชน เรามองย้อนกลับมาประเทศไทยจะเห็นได้ชัดเจนว่า รัฐบาลจากการรัฐบาลของคุณประยุทธ์ไม่เคารพสิทธิมนุษยชนมาตั้งแต่ต้น วันนี้วังก็ไม่เคารพสิทธิมนุษยชนดังนั้นการที่ท่านเดินทางไปเช่นนี้ แล้วหนังสือพิมพ์พาดหัวบอกว่ากรมสมเด็จพระเทพเสด็จจีนโอลิมปิกยิ่งใหญ่ไม่ใช่ครับ พูดด้านเดียวโอเคนะครับนี่คือเอ่อสิ่งที่เราต้องเติมเต็มข่าวสาร แต่สภาล่มครั้งนี้ สัญญาณมันชัดแล้วก็คือ กลุ่มของ ธรรมนัส ไม่ไม่แสดงตัวก็คือไม่กดบัตร นะครับ และมันจะเกิดอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนี่คือวิกฤต และเมื่อวังยังอุ้มประยุทธ์อยู่โดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวท่านจะเห็นว่าภาพที่ผมกำลังนำมาเสนอต่อท่านเนี่ย มันกำลังส่ง มันเป็นภาพสะเทือนใจนะ เมื่อสภาล่ม มันไม่ใช่แค่สภาล่ม แต่มันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณประยุทธ์บริหารประเทศไม่ได้ แต่วังก็ยังอุ้มคุณประยุทธ์ คนไทยก็ยากจนหนักขึ้นอีก แก้ไม่ได้ แล้ววันนี้คุณประยุทธ์ ยังจะมา แสดงหน้าว่าแก้ปัญหา จริงๆไม่ได้แก้ปัญหาครับกำลัง สร้างปัญหาให้หนักขึ้นนั่นคือเอาเงินเนี่ยเอาเงินกู้ ที่อ้างว่าเป็นภาษีเนี่ย มาแจกจ่าย เรื่อง เรื่องบัตรคนจนอีก ดูประชาชาติหน่อยครับ วันนี้สินค้าดาหน้าขึ้นราคาไม่หยุด ผู้ผลิตต้นทุนพุ่ง แม้แต่อาหารสัตว์ก็แพงหมดครับ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงอาหารคนนะ อาหารหมาอาหารแมวก็แพงหมดแล้ว ของที่ถูกคือสินค้าเกษตร เดี๋ยวตอนท้ายรายการเนี่ยผมจะมีคลิปหลักฐาน ให้ท่านเห็นว่า วันนี้เกษตรกรพี่น้องของเราในภาคเหนือภาคอีสาน และภาคกลางนี่นะครับ กำลังเดือดร้อนเรื่องราคาสินค้าผลผลิตทางการเกษตร ผักกะหล่ำขายไม่ออกครับ กิโลนึงไม่ถึงบาทเขาเลยมาแจกกันเดี๋ยวดูตอนท้ายรายการนะครับ คุณประยุทธ์ บอกว่า วันนี้พยายามจะแก้ปัญหาคนจน ด้วยการเอาบัตรคนจนมาเอ่อมาแจกเพิ่มขึ้น ปรากฏว่าวันนี้คนจนเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบล้านคนแล้ว นี่คือไทยรัฐที่ลงข่าวเรื่องคนจนนะฮะ คนจนเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบล้านคน จากเดิม ทำบัตรไว้แค่สิบสามล้านเศษๆนี่เท่ากับว่าคุณประยุทธ์อยู่มานี่ยอดคนจนเพิ่มอีกเจ็ดล้านนะ เอา ไหนล่ะบอกว่าคนจนจะหมดไป พอยึดอำนาจใหม่ๆแม้ประยุทธ์กับนายสมคิดบอกว่าคนจนจะหมดไปปีหน้าหมดแน่ อยู่ยึดอำนาจมาได้สองปียังไม่ทันเลือกตั้ง ประกาศ จะปีหน้าหมดแน่เราจะแจกเงินคนจนแล้วแก้ปัญหาคนจนเป็นชุดเสร็จสุดท้ายเป็นยังไงครับ วันนี้หนักขึ้นกว่าเดิม กลไกสภาก็ทำงานไม่ได้ ประยุทธ์เป็นหัวใจสำคัญไม่ต้องไปว่าสสครับ ต้องเล่นงานคุณประยุทธ์นั่นแหละ เพราะกลไกทั้งหมดที่เกิดนี้เกิดจากกลไกของรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคแกนกลาง ผมเรียนท่านอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้ ถ้าระบบสภาไม่ ไม่พิการ และความพิการของสภาเป็นผลมาจากการแทรกแซงอำนาจของเบื้องบน อุ้มประยุทธ์อยู่โดยไม่ให้สภาแก้ปัญหากันได้ จริงๆสภาพการเช่นนี้สภาเขาแก้ได้ครับ ในมาเลเซียเขาก็แก้กันมาแล้วคล้ายๆกับเราอย่างเงี้ย พอตัวนายก มีเสียงในพรรคของตัวเองเนี่ยกลายเป็นเสียงลดลง อาจจะไม่ลดลงยังไงล่ะคุณธรรมนัสแยกไปอีกนี่เมื่อแยกไปทำพลังประชารัฐเหลือน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยเยอะเลยครับ แล้วมาเป็นรัฐบาลได้ยังไง ดังนั้นถ้าเป็นตามกลไกนะครับแม้ว่าจะมีสองร้อยห้าสิบเสียงก็ตามแต่งตั้งมาก็ตามที กลไกสภาจะทำหน้าที่เองครับ แต่วันนี้สองร้อยห้าสิบเสียงนอกจากจะเป็นอุปสรรคแล้ววังก็กลับอุ้มประยุทธ์อีกก็เลยไปกันใหญ่ ยอดคนจนที่เพิ่มมากขึ้น ตามที่บัตรคนจนที่นายประยุทธ์ทำให้นี้ นี่คือปู ใช้กลเม็ดสำคัญ คือแจกเงินล่วงหน้าก่อนเลือกตั้ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลมาจากการแจกเงินครั้งก่อน จริงๆไม่ได้แก้ปัญหาคนจนครับ นี่คือการแจกเงินซื้อเสียงก่อนเลือกตั้ง แล้วประยุทธ์ก็รู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยจะอยู่ไม่ได้แล้ว แต่จะต้องกลับมามีอำนาจอีก ก็ปูพื้นฐานอีก แล้วพรรคไหนจะหนุนประยุทธ์ก็มา ก็ประยุทธ์ก็พยายามทำตัวเป็นตัวเงินตัวทอง ให้ให้พรรคมาหนุนธรรมนัสไม่หนุนก็แล้วแต่มึง เออกูกูแจกอะเอาชื่อของตัวไว้ เรื่องบัตรคนจนมันน่าอัปยศมากนะครับ ในความยากจนตรงนี้ เอ่อ เอ่อสสทัศนี ผมต้องเอาชื่อเธอมาอ้างอีกทีนะครับสสเชียงใหม่ ต้องเห็นใจเธอเหมือนกันว่าเธอถูกจับตอนที่ทำรัฐประหาร ผู้หญิงตัวเล็กๆเธอสรุปได้ดีมากครับ ว่าเศรษฐกิจฝีมือของประยุทธ์ตอนนี้คือสิ่งนี้ครับ สรุปแปดปีรัฐบาลภายในสามคำ โกง จนเจ๊งจริงๆมันสามคำนะโกงแล้วก็ยากจนแล้วก็เจ๊ง แต่พออ่านรวมกันแล้วมันอีกความหมายหนึ่งนะ <laughs> ประยุทธ์โกงจนเจ๊ง ในภาวะยากจนเช่นนี้ นะครับข้าวของแพงขึ้น นี่หมูก็ยังไม่ลงนะครับ ยังแก้ปัญหาไม่ได้ เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะ นั่นก็คือ เกิดเหตุ การจัดงาน จัดงานวัน วันละ <laughs> จะเรียกว่าละสังขารก็รู้สึกมันจะหนักไปนะ เอากันตรงๆก็แล้วกัน จัดงาน ทำบุญศพ ตายครบเจ็ดปี ของฟูฟูครับ แม่ ผมจำเป็นที่จะต้องขึ้นภาพนี้ให้ท่านเห็นนะครับ ภาพบรรยากาศสภา ที่เป็นฉาก ที่ผมคิดว่าบรรจงภาพแสดงเลย คือวันนี้สภาล่ม วังก็ไม่สนใจ ฉันจะอุ้มประยุทธ์อย่างเดียวเนี่ยแหละ มี ประชาชนทุกข์ยากฉันก็ไม่สน นะครับ ภาพนี้จึงเหมาะมากเลยครับ ที่ผมนำมา <laughs> เหมาะมาก นะฮะ สาวสวยใส่ชุดแดงนั่งอยู่เหนือสภา วันนี้เขาปล่อย ให้คุณทะเลาะกัน นะฮะ อุ้มประยุทธ์ แล้วคุณยิ่งทะเลาะกันเขายิ่งชอบ ชอบเพราะอะไร ประชาชนไม่เข้าใจกลไกของระบบก็ไปเกลียดผู้แทนราษฎรว่าทะเลาะกันเอง ดังนั้นภาพที่ปรากฏวันนี้เห็นชัดว่า เขาไม่สนใจบ้านเมือง ขนาด คนยากจน มากขึ้นของแพงเดือดร้อน ก็เกิด มีการทำบุญ เมื่อวันที่สองกุมภาเนี่ยครับเป็นวันครบรอบการตายของฟูฟูมาเจ็ดปีแล้ว นี่คือกำหนดการ บำเพ็ญกุศลนะ แล้ว เราไม่ไม่อายด้วยนะ ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจด้วยนะ จั่วหัว กำหนดการ พิธีบุญวันทำบุญวันคล้ายวันเสียชีวิตสุนัขหลวงฟูฟู วงเล็บเดิม ครบรอบปีที่เจ็ด และทำบุญกระดูกสุนัขหลวงประจำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันพุธที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเวลา สิบจุดหนึ่งห้า น.ณ ศาลาแก้วเกิดวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร แหมน่าจะใช้ราชาศัพท์ไปด้วยเลยนะครับ ลงนามโดย ตรวจถูกต้องพลโทกฤษดาสาลิกา รองอธิบดีกรมมหาดเล็กเก้าศูนย์สี่ หัวหน้าแผนกสัตวบาล เป็นไงครับ เราเห็นชัดแล้วนะครับ ว่าภาษีของเรา เอาไปเลี้ยงหมาด้วย แล้วไม่ใช่เลี้ยงตัวเดียว แล้วไม่ใช่เลี้ยงจบแล้วตายแล้วก็เลิกกันยังต้องไปทำบุญกันอีก คนเจ้าหน้าที่ในราชสำนักจะต้องมาเลี้ยงหมาทุกตัวแล้วไม่ได้มีตัวเดียวไม่ได้เลี้ยงคนเดียวเลี้ยงกันทุกพระองค์นะ แล้วทุกพระองค์ไม่ได้เลี้ยงเองครับ คนจับอาบน้ำเช็ดขี้เช็ดเช็ดเยี่ยวทั้งหลายเนี่ยทำผมสางขนทั้งหลายเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หมดฮะ กินกินภาษีประชาชนครับ เอาต้องพูดกันอย่างนี้ ใครไม่รู้จักฟูฟู ก็ดูข่าวก็แล้วกันนะครับยศ มีจริงนะครับ พลอากาศเอกฟูฟูครับสุนัขทรงเลี้ยง ตามรูปนี้ เขาก็ลำพึงลำพันว่าโอ้โหฟูฟูนี่น่ารักฉลาดอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านดูรูปกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งเลี้ยงผิดนะครับเขามีฟูฟูกับฟุ้งฟุ้งนะฮะ เออนี่ฟูฟู ดูรูปตามลำดับลาย เนี่ยครับ รูปต่อไปที่ท่านเห็น นะครับ คนตัวนี้อันนี้ฟุ้งฟุ้งครับ ฟุ้งฟุ้งลูกฟูฟูครับ เออมียศเหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็เพื่อจะบอกให้เราเห็นความเป็นจริงว่า วังเขาคิดอะไร กับ กับบ้านเมืองกับประเทศชาติ แล้วมันไม่ใช่แค่นี้ครับ รูปสตรีผู้สูงศักดิ์นั่งในฉากหลัง ที่ผมทำในสภาเนี่ย ปรากฏว่าเธอก็ มีงาน วันตรุษจีน เธอก็ไปทำบุญครับ ก็ดีฮะไปทำบุญ ที่วัดมังกร ในเขตเยาวราช ก็เลยต้อง เอ่ออ้างอิงข่าวสักหน่อยนะครับจริงๆก็มีข่าวในประเทศไทย มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ แต่ว่ามันสะดุดตา อาจารย์สมศักดิ์เจียมจากฝรั่งเศสบอกควันหลงตรุษจีน ไปวัดจีน ปิดวัดสองชั่วโมงไม่ให้คนอื่นเข้าวัด นี่แหละล่ะครับลักษณะพิเศษ ภาพการปิดวัดนี่ครับเข้าไม่ได้ครับ มีภาพปรากฏหลักฐาน นี่ครับ รถขบวนมา ก่อนรถขบวนมาก็ต้องปิดกันสองชั่วโมงนี่อาจารย์สมศักดิ์ว่านะ แต่หนังสือพิมพ์ลงข่าวไม่บอกเรื่องปิดถนนนะ ไม่บอกเรื่องความเดือดร้อนของประชาชน อันนี้ก็เป็นลักษณะทั่วไปที่เราไม่สามารถจะหาข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงได้ในประเทศไทยที่เกี่ยวกับเรื่องวัง มติชนลงบอกเจ้าฟ้าสิริวัณวลีเสด็จวัด ไตรมิตรเนื่องในวันเทศกาลตรุษจีน สงสัยจะไปสองวัดนะเนี่ย อีกอันหนึ่ง ผมเห็นภาพแล้วผมจำได้วัดมังกร นะครับ แต่ที่ลงข่าวนี่ไม่รู้ จะลงคาดเคลื่อนหรือเปล่า ของมติชนนะครับแต่อาจจะไปทั้งสองวัดก็ได้ แต่ที่ผมจำได้เป็นวัดมังกรคือผมเป็นประธานเขตสัมพันธวงศ์ก่อน มาก่อนนะครับ ดังนั้น ลักษณะที่ว่านี่ใช่ แต่ตามรูปของ ของ เอ่อมติชนใช่วัดไตรมิตรครับอยู่ในเขตเลือกตั้งผมเหมือนกันผมเคยเป็นประธานสภาเขตสัมพันธวงศ์ มีหลวงพ่อทองคำ แล้วที่สำคัญก็คือ สมเด็จธงชัยอยู่ที่นั่น นะครับเจ้าหนกลาง ก็เอาข่าวอันนี้มาให้ท่านดูเพื่อจะให้เห็นความเป็นจริงว่า วันนี้ ชีวิตของคนในวังกับชีวิตของประชาชนนี่มันต่างกันมาก แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่คนละฟากฟ้า ชุดที่เธอใส่ ไปนั้นก็เป็นชุดที่เธอออกแบบพิเศษ แต่แปลกตรงไหนรู้ไหมครับ เธอ ไม่ไปร่วมงานตรุษจีนกับพ่อครับ ที่พระราชวังดุสิต ถามว่าเพราะอะไรอันนี้น่าสนใจอาจจะเป็นไปได้คือ ก็เป็นตัวของเธอเอง และเธออาจจะอยากจะแสดงบารมีของตัวเองก็ได้ว่า ฉันเป็นข่าวได้ ไปไปกับพ่อมันบางทีมันอึดอัดต้องแต่งตัวแบบนั้นต้องแต่งตัวแบบนี้บางทีไม่ชอบ แต่องค์พาเนี่ยเขาเข้าระเบียบแล้ว เป็นทหารถูกไถศีรษะตัดผมแล้ว แต่เธออาจจะเป็นศิลปินที่ ฉันชอบสวยอย่างนี้ มันก็สะท้อนให้เห็นมันว่าพยายามแสดงบารมีของตัวเอง นะครับก็เป็นไปได้ ดังนั้น ข่าวคราวที่ผมให้ท่านดูนี้ มันมีสิ่งที่น่าแปลกอีกนิดหนึ่ง การโชว์บารมี ของหญิงก็ลำบากสิริวัณวลีนี้ มันมีข่าวเล็กๆอันหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจนะครับ คือข่าวเจ้าหญิงเหมือนกันแต่เป็นเจ้าหญิงโมนาโค เจ้าหญิงโมนาโคนี้อายุไล่เลี่ยกันกับสิริวัณวลีเลยครับ สิริวัณวลีแสดงตัวเป็นนักแฟชั่น เป็นดารา ชีวิตเธอส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปนะฮะอยู่ในฝรั่งเศส อยู่ในฝรั่งเศสเธอก็ จัดแคทวอล์ก เดินเอาเอาชุดไปโชว์เธอเป็นปกข่าวมีการลงข่าวเธอตลอดเวลาอยู่ในยุโรปนะ เอ๊แต่ข่าวนี้แปลกครับ ข่าวเจ้าหญิงคนนี้ อยู่ในลักษณะเหมือนกัน รุ่นไลรุ่น รุ่นราวข่าวเดียวกันเลยครับ กับ เอ่อ สิริวัณวลี ชื่อเจ้าหญิงชาลอต ชาลอตคาซิรากิวัยสามสิบห้าปี เป็นเจ้าหญิงแห่งโมนาโก ที่ผมเอามาพูดตรงนี้ก็คือ แบรนด์เนมใหญ่ ที่คุณสิริวัณวลีพยายามจะโชว์สินค้าของตัว แล้วก็พยายามจะบอกว่า เอ่อเป็นแฟชั่นไฮโซ ในยุโรปนะไม่ใช่ในเมืองไทยเท่านั้นนะ เอ๊ะแต่ทำไมชาแนลเขาไม่ เขาไม่จ้างเธอมา มามาโฆษณา เจ้าหญิงโมนาโกคนนี้เป็นนักขี่ม้าเหมือนกับเธอเลยเห็นไหมเหมือนกันทุกอย่างเลย เป็นนักขี่ม้าเป็นนักออกแบบเป็นศิลปิน แต่ว่าชาแนลรู้จักเธอเจ้าหญิงโมนาโกนี้มากกว่า แน่นอนนะต้องถือว่ารู้จักมากกว่าสิริวัณวลีแน่ เพราะว่า เวลโนนเขาเลยจ้างให้มาเป็น คนขี่ม้าเปิดแฟชั่น ในการโฆษณาแฟชั่นของเขา ตามข่าวที่ Voice ที วี มาลงนะครับบอกว่าเจ้าหญิงชาลอตคาซิลากี้ วัยสามสิบห้าปี มีความสามารถหลายด้านหนึ่งในนั้นคือการเป็นนักกีฬาขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางในชีวิตจริง Voice ที วี ก็ไม่กล้าเปรียบกับ หญิงก็ลำบากนะไม่กล้าหรอก แต่ผมเอามาจับมาให้ดูคู่กันเนี่ย เราจะได้เห็นศักยภาพ ว่าแท้จริงแล้ว วันนี้ประเทศไทยที่ชื่นชมอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆแล้วนี่ มันเป็นการชื่นชมของจริงหรือของปลอม เหมือนกันครับเธอตีแบด อยู่ในประเทศไทยชนะหมด แต่ถ้าต่างประเทศมาแข่งแพ้ ขี่ม้าในเมืองไทยชนะหมด ดำน้ำยังต้องไปสอน ทหารเรือดำน้ำ คืออันนี้คือความไม่จริงเนี่ย คือเรา เราใช้วิธีการ ยกย่องอย่างไม่เป็นจริง ดังนั้น เจ้าในประวัติศาสตร์ วันที่ผ่านมาหรืออนาคต ถ้าเราไม่พูดความจริงกันเราก็จะเจอแต่การโฆษณาชวนเชื่อเช่นนี้ อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆเลยครับเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันระหว่างไทยกับโมนาโก ขี่ม้าเหมือนกันเป็นศิลปินเหมือนกันเป็นนักแฟชั่นเหมือนกัน แต่ว่า บริษัทใหญ่ๆที่เขาจะจ้างเข้ามาสู่กระบวนการโฆษณานั้น ถ้าถามว่า ถ้าเขาติดต่อ เอ่อ สิริวัณวลีสิริวัณวลีเอาไหมผมว่าเอานะเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ที่เป็นแบรนด์เนมใหญ่ๆนี่ยิ่งยิ่งจ้างมาโฆษณาก็ยิ่งได้เกียรติยศกับเจ้าหญิงนั้นด้วยนะครับ เขาบอกจากความงามระดับนางแบบของเจ้าหญิงโมนาโก เป็นมืออาชีพ เจ้าหญิงชาลอตยังทำงานด้านนักเขียน อย่าง การเป็นคอลัมนิสต์ในบรรณาธิการเอ๊ะสิริวัลสิริวัณวลีก็เป็นคอลัมนิสต์นะ ผู้ผลิตภาพยนตร์นักสิทธิมนุษยชนการแต่นักสิทธิมนุษยชนนี่ สิริวัณวลีอาจจะไม่ได้แสดงตัวตรงนี้นะครับ การร่วมออกแบบชุดขี่ม้ากับดีไซเนอร์ชื่อดัง นะครับอย่างฟรีดา จีอานี จีอานีนี แบรนด์จากแบรนด์กุชชี่ และก่อนหน้านี้ในปี สองห้าเจ็ด เจ้าหญิงชาร์ลอตก็ยังได้รับเลือกจากกุชชี่กุชชี่นี่แบรนด์เนมใหญ่นะให้เป็น The Face เครื่องลายของเครื่องสำอางกุชชี่ด้วย เจ้าหญิงชาร์ลอตเป็นทายาทสายตรงของเกรซเคลลี่หรือที่รู้จักกันในฐานะเจ้าหญิงเกรซแห่งโมนาโก เอาละครับ ก็เป็นรายการเล็กๆที่เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นถึง บทบาทของคนที่ เอ่อเป็นเจ้าหญิงในประเทศไทย เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าหญิงต่างประเทศแล้ว ในบริบททางสาธารณะ ใครมีศักยภาพจริงใครมีศักยภาพปลอมท่านพิจารณาได้เองนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการสด วันนี้ก่อนจากกันผมลาท่านแล้วท่านดูความทุกข์ยาก นะครับ ของเกษตรกร เป็นภาพจากภาคเหนือที่เชียงใหม่วัดดอนแก้วอำเภอสังสันป่าตอง เอากะหล่ำปีมาแจกครับ ภาษาที่พูดเนี่ยผมผมยังซึ้งใจเลยนะผมชอบมากเป็นภาษาเมือง เป็นภาษาเหนือมันได้มันได้บรรยากาศ บรรยากาศ บ้านๆของจริงครับ เลยให้ท่านดูเพื่อที่จะได้รู้ว่า วันนี้ ประเทศไทย มันจะทรุดโทรมลงอีกอย่างมาก ถ้าสถานการณ์ทางการเมืองที่วังอุ้มประยุทธ์ยังเป็นอย่างนี้และวังก็ไม่สนใจอะไรสภาเป็นยังไงช่างเธอ ฉันก็อยู่ของฉันสบายอย่างนี้แหละ ก็น่าเห็นใจมากนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการสดและพบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ
แจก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 ขายบอก ช่วยเหลือเกษตรกร เอามา ผลงานของท่านประยุทธ์ บริหารจัดการแบบเป็นและประเทศไทยนี่ ออกออกกับออกไปกับไปตายกับตาย เกษตรกรยาวที่ไหนมามามาใจนี่ก้าปุ๋ยมันน่ะก้าปุ๋ยมันน่ะ
บอกกับเจ้ายังบอกละอ่อนห่อมาเอา ไอ้ละดาบอกให้ละอ่อนห่อก็มาเอาแหละ บอกให้เลยเขียวเด้อ
เจ้าของสวนลงทุนไปได้ไดเนี่ยหลายหลายหมื่นหลายนี่เนาะ
หลายอยู่ครับ
แต่ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
เออเฮ้ย
ได้ขายพ่องเหมือนกันครับ ช่วงที่ว่ามันมีราคาอะไรแบบเดียว คือปลูกนักอ่ะมัน ราคามันตายไปเดียวก็อาศัยว่าเอามาแจกกับกินนี่ดีกว่า
แจกกินดีกว่าเพราะว่าอันมันมัน
เสียเวลาปลูกสองเดือนมาได้มานะ
เดี๋ยวนะถ้าว่าเศรษฐกิจดีนะมันถ้าเขาบริหารดีเนาะกระทรวงพาณิชย์ทำงานดีนี่มันก็จะบ่มีปัญหากับเกษตรกรเขาเนาะ ก็ปุ๋ยเขานี่กะก็ปุ๋ยก็ยานี่กะเรื่องของเขานี่ขึ้นดิกๆอ่ะ